สบายดีทุกคนสบายดีไอ้ไอ้น้องพ่อแม่พี่น้องทางหลายเนาะทางเอซีหน้าฮักน้องยินดีเจ้าภาพกระชุ่งส่งไอ้น้องสาวเราข้นมวนมือนม้อนี้เฮาซีมาเกือปติดเกือไก่ส่งไอ้น้องสิพามากเกือปติดเกือไก่มาเบิ่งว่าแต่ละเสาของทุกๆมื้อของสาวเรานั้นเิ่นฮิตอย่างกอนอื่นมื้อเฮาก,ก็ต้องเกือติดเกือไก่ก้อน โอ้ยแม่นบอกว่าคอ้ยแม่รอยอบก่อนอื่นเมืากัหนึ่งข้าวน้ําน้ำนได้กระปิดกระใจแต่เมือจนองเฮากระชาก็โอ้ยนตกลิ้นย่ยู่ข้าะกบได้รซาไรได้ไปเปเบอร์ันนั้นเฮาชี้ให้อันตู้คนเป็นคนซอยไปสอบถามมืก่อนว่าซอยตู้คนกำลังซอยอยู่เอาเนาะทุกคนอันนี้ก็อันตู้คนซอยยกกล้วยเนาะ โอ้ยนิ้มนิ้มนิ้มนิ่มนาฮักหลายเออติดกำลังใจให้ตู้เลยเด้อนะาเอาเนาะเขากะคนอื่นเขาสิท่าเพื่อนอันซอยยกกล้วยอย่างแล้ว แล้วสิมาอันนั้นเพื่อนอีกนังถาเพื่อนซอยยกไวก่อนพีน่น้องเชืแบบหลังจากที่อันตู้เพื่อนซอยแล้วกะห้องกับสิมาเบิ่งว่าเพื่อนซอยได้ประมาณกะได้ประมาณซาใดานี่ตู้ตูซ้ซอยฮะนะนี่ซอยได้ซ้ำนี้กะประมาณซํานี้เนาะสวยซํานี้นแล้ว,ลวตู้สิมาพักวันเออฟักฟักเลย เป็นต้นน้อยๆเลยบอลนี่โอยชอบเป็นต้นน้อยเวลาเป็ดทำกินมันก็จะได้กินง่ายเออยันเป็ดมันขาคอนะยันเป็ดมันขาคอเวลามันกิน้ยเฮ้ยหนาหักหลายยันเป็ดไก่ขาคออีก สัมนี้สัมนี้พอแล้วสัมนี้อ่าอ๋อได้สัมนี้พอเนาะกะ็เฮาก็ได้นั่งท่าอีกแล้วเนาะไอก่อนสินั่งเฮาก็นั่งท่าเพื่อนก่อนเพื่อเพื่อนฟักแล้วเนาะเป็นกำลังใจให้น้องตู้เพื่อนเด้อเพื่อนฟักเนี่ยเป็นกำลังใจให้ตู่เดอ้อตู้ฟักแล้วไวๆเป็นใจท่าเลย เสร็จหรือ,อยงังคะค่ะนี่ค่คะ<อ>มีเยอะแล้วคะ่ะน่าจะพอเกือกล้วค่ะ่ะไปผสมวะโดยเอ้ยหนกักนต่มือนี้แปลกแทนมือนี้มาอ้อนได้นนิอ้อนได้นี่อ,อ,นนอ้าวทุกคนเนาะเป็ดไก่ก็อยากแห้งแล้วเฮ้ยเบอร์อีแม่เพิ่นเกลืออัน ค่ะอยู่ในพภรรยาผู้ว้าโต๊ะผู้แห้งแล้วเพื่อฐาอันตู้เพ่นผสมเนาะอีแม่เพ่นเกลือแล้วผูอีแม่เกลือใกล้กอ,อีกเกลือท่าเกลือท่าลูกสาวเพ่นเ,ออเกลือท่า,าตู้ อยากแหงอยากแหงคนว่ายังหลายเอจิ๊บจิ๊บจิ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 บสีขาวน่ารักจังเลย หลายคัะแหม่ยังอนุบาลยังอนุบาลอนุบาลเต็มเลยอนุบาลบนนีน้แม่น้อยอนุบาลยังไปเกิดซิอีกนี่ เพื่อท่าเพื่อฐานตู้พ่นผสมแล้วอุ้ยวางเปล่าโอ๊ยจายก่้องันไก่ไงต่อน่ะตุ้น้อยนึงไง ไข่ไข่ไข่เดือพี่น้องไปไปเบิ่องอันตู้เพื่อนผสมเดี๋ยวเราบบกแล้วก็บอกให้เพื่อนมากลัวแหละเป็ดไก่ยากแล้วนาะแม่นะ้อเอาอันน้องตู้เพื่อนผสมอยู่เนาะ มามา่าจะไปผสมช่วยนี่มาเร็วค่ะก็ได้ดีบอีเลบอนก็ได้ดีบอีเลยที่เเออเอ,อ,เอ,อ,เอ,อ <c oughs> อ,อันบอดตัวนี้อันตได้จะไปเือหมูแล้วคัแล้วได้ปเอหมูแล้วเหรอเหมูถไปได้ตู้เจอก็ได้ค่ะตู้นตกายแล้วไปต่อนส่ก่อน ได,ด,ได้ทุกคนได้ต้องได้รอดได้ง่ยหมู่เ้ย้ายูไอคอนหมู่ก็มีซื้อหมู่ก็มีซื้อเลยพ่อแม่ไอ้น้องเลยหมู่ซื้อหมู่ไอคอนอ้ย จุดแบบนี้แหละเสียงหคงตูเสียงหคงตูเสียงอ๋อมันจิ้จุ๊ดแบบนี้อันแล้วยังเลยดูดิจุ๊ดเลยะนนฮึจุ๊ดมากเลยดูดิกินเยอะๆกินเยอะๆจะจะได้อ้วนอ้วนเหมือนอะไรอ้วนเหมือนหมู เลยดูดิดูดิน้ั่งอะไรอ้าวมาห้อนี่แล้วกัสกสไลด์ปิดเกิ๊ยบอะไรเพาว่า<อ>จบแล้วเน,นี่ยแต่ว่ากดที่เาสปิดที่หันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามส่งให้น้องสาวเราขโมยน,นียน่เลยบ้า<ๆ> Bye.